สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูทรายนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์ป .4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี 10 ปี สปช.นะคะ ในวันนี้เราจะมาเรียนต่อเนื่องจากเมื่อวานนะคะ วันนี้เราจะเรียนเกี่ยวกับการนำเสนอข้อมูลในหัวข้อเรื่อง ตาราง2ทางนะคะ เด็กๆอาจจะยังงงว่าตาราง2ทางคืออะไรนะคะ เดี๋ยววันนี้เราไปรู้จักกันได้เลยค่ะ สำหรับตาราง2ทางก่อนที่เราจะรู้จักตาราง2ทาง เราต้องมารู้จักตารางทางเดียวก่อนหมายความว่าตารางทางเดียวเนี่ยเขาจะให้ข้อมูลในตารางมาใช่ไหมคะ หมายความว่าทางเดียวคือเราดูได้แนวเดียวคือแนวนอนเห็นไหมคะ จำนวนพนักงานชายผู้ชายของโรงงานบางปูเนี่ยการตลาดมี 11 คน การเงินมี 3 คน จัดซื้อ 4 คนผลิต 319 คน ตืดๆๆก็คืออันเนี้ยคือบอกได้เฉพาะแนวนอนเท่านั้นใช่ไหมคะ ดูแนวนอนเป็นทีละบรรทัด ถ้าเขาถามว่าพนักงานชายโรงงานบางปูฝ่ายผลิตแผนกฝ่ายผลิตมีคนเด็กๆก็ไปดูผลิตมี 319 คนอย่างเงี้ย หรือถ้าเป็นขวามือเนี่ย เป็นตารางทางเดียวคือดูได้เฉพาะแนวนอนเห็นไหมคะ พอดูการตลาดปุ๊บก็จะรู้ว่า 8 คน ก็คืออันเนี้ยพนักงานหญิงของโรงงานบางปูใช่ไหมคะ ก็คือ ตารางทางเดียวคือดูได้แนวเดียวคือแนวนอนนะคะ ก็คือตลาด 8 คนอย่างเงี้ยจะมาดูแนวตั้งอย่างเดียวเงี้ยเราก็รู้แค่ตัวเลขใช่ไหมคะ อันนี้คือตารางทางเดียว ตารางที่บอกข้อมูลทางเดียวก็คือดูได้แค่แนวนอนอย่างเดียวนะคะ ต่อไป ข้อมูลตารางทางเดียวเนี่ย2ตารางเมื่อกี้เราสามารถนำมาเขียนเป็นตาราง2ทางได้ก็คือรูปนี้นะคะ ก็คือจำนวนพนักงานของโรงงานบางปูไม่ต้องเจาะจงว่าเป็นชายหรือหญิง เรามาทำเป็นตารางก็คือแบ่งเป็นชาย1คอลัมน์หญิง1คอลัมน์หมายความว่าความหมายของตาราง2ทางก็คือดูแนวนอนได้ อย่างนี้หรือ ดูแนวตั้งก็ได้เช่นถ้าต้องการดูพนักงานหญิงพนักงานหญิงที่ฝ่ายผลิตนี่เลยฝ่ายผลิตก็คือ ฝ่ายผลิตพนักงานหญิง456คน หรือถ้าเป็นชาย ดูที่ควบคุม คุณภาพชายเท่าไหร่14แต่ถ้าต้องการหญิงเราก็ต้องดูช่องนี้ใช่ไหมคะอย่าสับสนนะคะให้ดูเขาเรียก2ทางคือวิ่งจากแนวตั้งกับแนวนอนมาชนกันเช่นถ้าเราต้องการดูฝ่ายบุคลากรแต่เป็นของผู้หญิงเด็กๆก็ต้องดูของผู้หญิง ฝ่ายบุคลากรใช่ไหมคะก็คือดูทั้งแนวนอนและแนวตั้งดูได้2ทางอันนี้เขาเรียกว่า ตาราง2ทางนะคะเขาถามอะไรกรุณาดูก่อนเนาะลูกเนาะอ่ะทีนี้เด็กๆฟังนะคะ ตารางทางเดียวและ2ทางเนี่ยหมายความว่าถ้าเป็นตารางทางเดียวจะให้ข้อมูลดูทางแค่แนวนอนแนวเดียวใช่ไหมคะหรือถ้าเป็น2ทางคือจะแบ่งข้อมูลให้เป็น2ลักษณะก็คือตารางทางเดียวมีการจำแนกข้อมูล1ลักษณะถ้าเป็นตาราง2ทางมีการจำแนกข้อมูล2ลักษณะนะคะตาราง2ทางหรือ two way table ก็คือแบบตาราง2ทางเนี่ยเป็นตารางที่จำแนกข้อมูล2ลักษณะ การอ่านข้อมูล2ลักษณะเนี่ยจะอ่านได้ทั้งแนวนอนและแนวตั้งที่มันสัมพันธ์กันแบบที่ครูทรายบอกเมื่อกี้นะคะเดี๋ยวเราลองไปดูตัวอย่างสัก2ตัวอย่างเพื่อจะได้เข้าใจเนาะ ตัวอย่างแรกครูทรายหยิบในหนังสือมานะคะจำนวนนักเรียนจำนวนนักท่องเที่ยวต่างชาติ10อันดับ10อันดับของที่มาเที่ยวประเทศไทยแป๊บนึงนะคะ ก็คือตั้งแต่จีนมาเลเซียเกาหลีใต้ไปจนถึงสิงคโปร์นี่คือ10ประเทศที่มาเที่ยวในไทยในช่วงปี 2557 จนถึง 2559 สังเกตไหมคะการแสดงการนำเสนอข้อมูลต่างๆจะต้องมีหัวข้อด้านบนก่อนเสมอจะไม่มีตารางหรือแผนภูมิรูปภาพปรากฏมาก่อนไม่งั้นเราจะไม่รู้ว่าข้อมูลนั้นคือข้อมูลอะไรใช่ไหมคะอ่ะ เด็กๆก็เห็นแล้วว่าอ้าวมีประเทศ10ประเทศนะมีพ.ศ. 2557 ว่าประเทศอะไรมากี่คนใช่ไหมลูกเพราะเขาบอกเนี่ยเป็นจำนวนคนเช่นถ้าประเทศรัสเซียในปี 2557 มา 1,606,430 คนแบบนี้ค่ะ ในปี 2558 ถ้าเขาถามในปี 2558 ของลาวอย่างเงี้ยลูกถ้าเป็นลาวเราก็ไปดูปี 2558 ถ้ากรณีที่โจทย์ถามนะคะและปี 2559 ในแนวตั้งเราก็ดูไปว่าเอ๊ะถ้าเราต้องการดูรัสเซียในปี 2559 เราก็ต้องมาดูช่องนี้ใช่ไหมคะก็คือดูทั้งแนวตั้งและแนวนอนให้มันสัมพันธ์กันไม่ใช่บอกว่าจะไปดูรัสเซียปี 59 แต่ดันไปดูปี 57 มันก็ไม่ถูกต้องใช่ไหมคะเดี๋ยวลองตอบคำถาม จากตารางนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูข้อมูลตารางนี้นะลูกนะข้อที่1ปีพ.ศ. 2557 ประเทศจีนมาเที่ยวกี่คนไปดูค่ะปี 57 ใช่ไหมคะ ประเทศจีนเดี๋ยวนะครูทรายจะทำแถบให้ ประเทศจีนปี 57 ใช่ไหมคะ ดูให้ถูกปีนะลูกไม่ใช่ไปดูปี 58 59 ไม่เกี่ยวเด็กๆก็เอาไปตอบเลย 4,636,298 คนเอาไปตอบ 4,636,298 คนนะคะครูจดไว้มันเป็นหลักล้านจำไม่ได้แต่ปกติแล้วถ้าเด็กๆตอบคำถามเขาจะมีตารางให้ แต่กรณีที่ครูสอนในสไลด์เนี่ยมันไม่พอเนาะครูทรายก็เลยแบ่งเป็น2หน้า มันจะมีตารางคู่กับแบบฝึกหัดอยู่แล้วเด็กๆก็แค่อ่านโจทย์แล้วก็ขึ้นไปดูตารางเฉยๆต่อไป ปีพ.ศ. 2559 มีนักท่องเที่ยวทั้ง10ประเทศ ปี59เด็กๆสนใจที่ปี59ก่อนเขาบอกว่ามีนักท่องเที่ยวทั้ง10ประเทศก็คือรวมกันหมดเลยใช่ไหมคะซึ่งในตารางบอกอยู่แล้วว่ารวม ปีนี้ช่องนี้ดูได้ไหมคะไม่ได้เพราะเป็นปี57 58ไม่ดูค่ะไปดูปี59นี่เลยยังจำได้ไหมคะอ่านว่าอะไร 21,833,336 ใช่ไหมคะ เราก็เอามาตอบเลย 21,833,336 เติมลงไปให้ถูกต้องและอีกหนึ่งข้อนะคะเมื่อเปรียบเทียบจำนวนนักท่องเที่ยวในปีพ.ศ.สังเกตดู57กับ58ขอพูดย่อๆนะคะ57กับ58ถามว่านักท่องเที่ยวประเทศใดมีจำนวนลดลงหมายความว่าจากปี57ไป58เนี่ย ประเทศใดลดลงไปดูค่ะ เราสนใจแค่2ประเทศ2ปีใช่ไหมลูกก็คือปี57กับปี58ครูทรายขอวงไว้ก่อนนะอันนี้ใช่ไหมคะสนใจแค่นี้เราก็ไปไล่ดูก่อนเลย ประเทศจีน57ไป58มากขึ้นจาก4ล้านเป็น7ล้านมาเลเซียจาก2ล้านเป็น3ล้าน เกาหลีใต้จาก1ล้าน1แสนเป็น1ล้าน3แสนก็ยังเพิ่ม ญี่ปุ่น1ล้าน2แสน1ล้าน3แสนก็ยังเพิ่มใช่ไหมคะลาว1ล้านเป็น1ล้าน2แสนก็เพิ่มอินเดีย9แสนเป็น1ล้านก็เพิ่มรัสเซีย1ล้าน6แสน อ้าวลดเหลือ8แสนแสดงว่าประเทศนี้ลดลงใช่ไหมคะเจอแล้ว1ประเทศทำไว้ก่อนเราไปดูก่อนมีประเทศอื่นอีกไหม สหราชอาณาจักร9แสนเป็น940,000เพิ่มขึ้น อเมริกา7แสนเป็น8แสนก็เพิ่มใช่ไหมคะและสิงคโปร์8แสนเป็น9แสนแสดงว่ามีประเทศอะไรที่ลดลงคะ รัสเซียเด็กๆก็เอารัสเซียไปตอบนะคะ นี่เองลูกเป็นการดูตาราง2ทางดูทั้งแนวตั้งและแนวนอนดูให้มันสัมพันธ์กันตามที่โจทย์ถามนะคะเดี๋ยวลองไปดูอีกข้อนึงค่ะ อีกข้อนึงนะลูก หัวตารางบอกว่าจำนวนนักเรียนที่ชอบกีฬาชนิดต่างๆของโรงเรียนแห่งหนึ่ง ก็มีทั้งนักเรียนชายนักเรียนหญิงมีทั้งรวมด้วยนะคะมีบาสเกตบอลฟุตบอลวิ่งว่ายน้ำปิงปองเทนนิสแล้วก็ รวมทั้งแนวนอนและแนวตั้งนะคะข้อ1ถามว่านักเรียนชายชอบกีฬาฟุตบอลจุดๆคน หนูก็ไปดูนักเรียนชายก่อนใช่ไหมคะไปดูฟุตบอลค่ะฟุตบอลในแนวนอนบรรทัดที่2นักเรียนชายนี่เลย38คนก็เติมลงไปนะคะ ต่อไป กีฬาจุดๆๆนักเรียนชอบมากที่สุด นักเรียนคำว่านักเรียนไม่ได้เจาะจงว่าเป็นชายหรือหญิงจะต้องไปดูในช่องรวมใช่ไหมคะดูเลยอันไหนมากสุด62 54 75ดูแล้วมี75คนเนี่ยที่มันรวมเยอะสุดลองไปดูสิคะย้อนกลับไปดูมันคืออะไรวิ่งเด็กๆก็เขียนเลยกีฬาวิ่ง75คนนะคะเดี๋ยวนะ ปากกามันหนาไป วิ่ง75คนต่อไปกีฬาที่นักเรียนชายชอบมากที่สุดเด็กๆก็ต้องไปเจาะจงที่นักเรียนชาย อยู่นี่นะคะมากสุดไปดูตัวเลขค่ะ38อยู่ในบรรทัดของฟุตบอลใช่ไหมคะเด็กๆก็บอกเลยว่าฟุตบอลอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าเขาไม่ได้ถามจำนวนไม่ต้องตอบถ้าเขาถามว่ากีฬาอะไรก็ตอบไปต่อไปกีฬาที่นักเรียนหญิงชอบมากที่สุดก็เจาะจงไปที่ คอลัมน์ของนักเรียนหญิงใช่ไหมคะไปดูตัวเลขที่มากที่สุด เจอแล้วก็คือ45ย้อนกลับไปดูคือวิ่งใช่ไหมคะเด็กๆก็ต้องเขียนวิ่งเพราะเขาถามว่ากีฬาอะไรไม่ได้ถามว่ากี่คนใช่ไหมคะตอบให้ถูกต้อง ข้อ5ค่ะกีฬานักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายแสดงว่าเด็กๆต้องไปดูช่องนักเรียนหญิงตัวเลขไหนที่มากกว่าไปดูค่ะ นักเรียนหญิงดูซิบาสเกตบอลมากกว่าไหมมากกว่าทำแถบไว้ก่อน ฟุตบอลมากกว่าไหมคะ น้อยกว่านะคะวิ่งวิ่งก็มากกว่าทำแถบไว้ ต่อไป ว่ายน้ำเท่ากันไม่มากใช่ไหมคะต่อไปปิงปอง มากกว่าอีกแล้วทำแถบ แล้วก็เทนนิส ก็มากกว่าใช่ไหมคะแสดงว่ากีฬาที่มากกว่ากีฬาที่นักเรียนหญิงชอบมากกว่านักเรียนชายเนี่ยมี4ชนิดก็คือบาสเกตบอลวิ่งปิงปองและเทนนิสเด็กๆก็นำมาเขียนใช่ไหมคะ อันนี้คือตัวอย่างนะลูกนะแต่ลักษณะของหนูก็คล้ายๆกันนี่แหละ วิ่ง ปิงปองและเทนนิสค่ะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วนะคะ อ่ะ ของครูทรายเด้งอีกแหละ ต่อไป แบบฝึกหัดของเรามี2หน้านะคะก็คือ หน้าที่เท่าไหร่นะ90กับ91เนาะครูทรายถ่ายมาให้แล้วสำหรับที่คนที่อาจจะลืมแบบฝึกหัดไว้ที่โรงเรียนนะคะสามารถตารางไม่ต้องลอกลงสมุดสามารถดูข้อมูลจากตารางแล้วตอบลงไปในสมุดได้เลยโดยการ ลอกโจทย์ส่วนนี้แล้วตอบนะคะ เด็กๆค่อยๆทำนะคะดูว่าข้อมูลที่เขาให้มาเนี่ยเป็นยังไงนะตอบแบบลักษณะที่ครูทรายบอกเนาะ กรณีถ้าเป็นข้อ5ของอันนี้ ปีการศึกษาของโรงเรียนได้รับงบประมาณค่าอาหารกลางวันรายหัวของเด็ก1คนต่อ20บาทเด็กๆดูนะคะ1คนเท่ากับ20บาทนะคะเสร็จแล้วเขาบอกว่าโรงเรียนเปิดเรียนมา200วัน 1 คน 1 วันก็คือ 20 บาทใช่ไหมคะ 200 วัน อ่ะ ดูก่อน ค่าอาหารนักเรียนป.1 ถึงป.6 ป.1 ถึงป.6 ทั้งโรงเรียนนะลูก เป็นเท่าไหร่คะเนี่ย 132 คนใช่ไหมคะ 132 คนเนี่ย เด็กๆไม่สามารถตอบได้เลย เด็กๆจะต้องเอาไปทำอะไรก่อน 200 วันก็ต้องคูณกับ 200 ก่อนใช่ไหมคะ อันนี้คือเด็กๆก็จะได้ 200 วันต่อ 132 คน เสร็จแล้วก็ต้องไปคูณกับอะไรอีกคะ อะไรลูก คูณ 20 อีก เพราะอะไร เพราะ 132 คนเนี่ยจะได้คนละ 20 บาทใช่ไหมคะ แต่เขาได้แค่วันเดียว ใช่ไหมลูก แต่ถ้าเราคูณ 200 ไปอีกก็จะได้เป็น 200 วันไงคะ ลองไปคูณดูนะคะ คำตอบที่ได้จะอยู่ตรงนี้นะคะ แบบฝึกหัดมี 2 หน้านะคะ ตั้งใจทำนะคะ ขอให้นักเรียน ตั้งใจทำแล้วก็ค่อยๆดูข้อมูลในตารางนะลูกนะ อย่าดูสับสนนะลูก ดูที่หน่วยของมันด้วย หน่วยของมันเป็นล้านบาท เป็นเมตริกตัน ในกรณีที่เขาถามว่าบาทเฉยๆ คำว่าล้านหายไปจะต้องเอาศูนย์ไปเติมต่อท้ายกี่ตัว นึกนะคะ เพราะเทอม1เราก็เรียนไปแล้ว ในกรณีล้านบาทเนี่ยเขาลดศูนย์ไป6ตัวใช่ไหมคะ เมื่อใดที่เขาถามแบบไม่มีคำว่าล้านบาทก็ตอบได้เลย เอาตัวเลขมาตอบได้เลย แต่ถ้าไม่มีคำว่าล้านเด็กๆก็ต้องใส่ศูนย์เพิ่มไปอีก6ตัวนะคะ อย่าลืม โอเค สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ เจอกันใหม่วันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ